สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองที่รักทุกท่าน และสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ สัปดาห์นี้กับกิจกรรมสร้างสรรค์ศิลปะหน่วยการเรียนรู้เรื่องปลอดภัยในยานพาหนะค่ะ ยานพาหนะนะคะ เราก็จะมีทั้งหมดด้วยกัน 3 เส้นทางคือ ทางบก ทางอากาศ แล้วก็ทางน้ำค่ะ ในวันนี้ครูเอจะให้เด็กๆได้พับเรือกระดาษนะคะ ง่ายๆแบบนี้มีหลายขนาดนะคะ แบบนี้นะคะ และก็เรืออันเล็กจิ๋วแบบนี้ค่ะ ส่วนวิธีการจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปลองชมกันนะคะ แล้วเราก็ฝึกพับไปพร้อมๆกันค่ะ โดยเราใช้กระดาษที่เรามีอยู่นะคะ สามารถที่จะทำได้ค่ะ เชิญเลยค่ะ วิธีการพับเรือกระดาษนะคะ เด็กๆ มันง่ายมากเลยนะคะครูเอก็จะสอนให้เด็กๆ ได้ฝึกทำนะคะ โดยเด็กๆสามารถใช้กระดาษอะไรก็ได้ที่มีอยู่นะคะ จะเป็นกระดาษหนังสือพิมพ์ หรือกระดาษสีอะไรก็ได้ที่ไม่ใช้แล้ว แต่ต้องเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ หมายความว่าทั้ง 4 ด้าน 4 มุมจะมีขนาดเท่ากันนะคะ เรามาดูวิธีการทำเราได้กระดาษมาแล้วนะคะ เราก็จะทำการพับให้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ เด็กๆพับนะคะ ให้ผู้ปกครองช่วยดูพับแล้วก็รีดกระดาษจะได้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเด็กๆก็พับแนวฐานนี้ขึ้นไปอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็รีดให้เป็นเส้นตรง เสร็จแล้วค่ะ ง่ายมากเลย นี่ก็คือเรือกระดาษที่เด็กๆทำได้นะคะ เป็นเรือกระดาษ1อัน ซึ่งเรือกระดาษก็จะมีขนาดแตกต่างกันไปนะคะ ตามแต่กระดาษที่เด็กๆมีอยู่นะคะ จะเป็นแบบนี้ เรียบร้อยแล้วค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ เรือของเด็กๆมีสีอะไรบ้างคะ แล้วก็มีขนาดแค่ไหนเด็กๆส่งมาให้ครูเอแล้วก็คุณครูท่านอื่นได้ดูด้วยนะคะ ว่าทำได้แล้วเป็นอย่างไร อย่าลืมนะคะ ทดลองแล้วก็ฝึกทำร่วมกันกับผู้ปกครองค่ะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน